โรงเรียนวัดสนามนอก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น โดยการนำของนายจักรพงศ์ศรีทองแท้ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสนามนอก ได้ดำเนินการบริหารการศึกษาตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี โดยท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ท่านรองไพโรจน์ คังนุช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีท่านทรงยศโดดเดี่ยว ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และคณะคลังสมอง ทำหน้าที่ขับเคลื่อนแนวทางบริหารการศึกษา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ ได้มีการพัฒนาความรู้ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ตารางเปรียบเทียบ มีการพัฒนาด้านวิชาการดีขึ้นตามลำดับ ทำให้โรงเรียนวัดสนามนอก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี มีนักเรียนสมัครเข้ามาเรียน ในแต่ละปีเพิ่มขึ้น ท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และทีมบริหารเข้ามาเป็นแรงผลักดัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนวัดสนามนอก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนขึ้นมา คือ ซื่อสัตย์ จิตอาสา นักเรียนโรงเรียนวัดสนามนอก ไม่มีการขโมยของเพื่อนในชั้นเรียน และเก็บเงินได้นำมาแจ้งคุณครูทุกครั้ง นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย ส่งการบ้านตามเวลา ทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของนักเรียน นักเรียนมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สาม การส่งเสริมและสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพ ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน โดยได้จัดหาครูต่างประเทศ สอนภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างเข้าใจมากขึ้น
Okay, everybody, in the in the water.
และยังจัดหาครูสอนภาษาจีน นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาจีนจากเจ้าของภาษา ทำให้นักเรียนมีการเรียนรู้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
这是什么？再来一遍，这是什么？这是什么颜色？OK，这是什么颜色？
และนอกจากนั้น ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ยังได้จัดให้บุคลากรทุกท่าน ได้เข้ารับการฝึกอบรม พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาตัวเอง และนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรม กลับมาพัฒนาการเรียนการสอน ให้มีความยั่งยืนต่อไป สี่ สี่ ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนวัดสนามนอก ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ เอื้อต่อการเรียนการสอนของครูและนักเรียน เพื่อให้ครูและนักเรียน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรงเรียนวัดสนามนอก ขอขอบคุณ ท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ท่านรองไพโรจน์ คลังนุช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และคณะขับเคลื่อนการศึกษาทุกท่าน ที่เข้ามาพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพดีขึ้น สืบไป